เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับผมที่มีใจรักเกม Mobile Legends ทุกท่านเลยนะฮะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วครับผมกับอลูการ์ดนักล่าปีศาจกันเลยนะครับวันนี้ก็จะมาเล่นอลูการ์ด offlane นะเพื่อนๆนะครับผม ก่อนที่จะรับชมรับฟังกันก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ โอเคครับผมเราอย่ามัวเสียเวลาเลยนะฮะเรามาดูฮีโร่ฝั่งเราครับผมว่ามีฮีโร่ตัวอะไรกันบ้างนะครับ มีฮายาบุสะนะครับผมจอเฮดนะฮะมียะอลูการ์ดแล้วก็เวลนะครับผมส่วนอีกทีมหนึ่งก็จะมีซิวาน่ากูซิออนเลดลี่นะครับผมยูเรนัสแล้วก็ลาเซรอสกันเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวเรามาดูครับผมว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ก็เข้าเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวก่อนที่จะรับชมรับฟังกันก็เพื่อนๆก็อย่าลืม กดไลค์สัก20ไลค์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้นะครับโอเคฮะเราอย่ามัวเสียเวลาเลยครับผมตอนนี้ผมจะออกใบมีดแห่งความสิ้นหวังก่อนนะเพื่อนๆนะต้นเกมครับผมการเล่นอลูการ์ด offlane ฮะเราต้องเล่นกล้าๆกลัวๆไปก่อนนะเพื่อนๆเราให้มีของสักชิ้นสองชิ้นนะครับผมแล้วเราเข้าไปโซโล่กับเพื่อนๆนะฮะ ตอนนี้เราแอบอยู่ในป่าไปก่อนนะเพื่อนๆนะ ถ้าไม่มีใครมาเนี่ยเราก็เคลียร์ creep กันไปก่อนนะฮะ พยายามเคลียร์ creep เคลียร์อะไรไปก่อนนะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็เจอกับกูซิออนนะเพื่อนๆ โอเคเขาก็คงไม่กล้ามาบุกหรอกตอนนี้ฮะเพราะเราจะเวล2แล้วนะเพื่อนๆนะ โอเคฮะเราเวล2มาที่เรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวเราไปฟาร์มป่าไปฟาร์มอะไรด้วยครับผมแถวๆเล่นเราเนี่ยครับผมเห็น จอเฮดไป buff แดงเขานะเพื่อนๆนะมีประเด็นนะจอเฮดแม่งไปแจกจริงๆมาสิครับมาสิครับมาซีวันน่าเหรอผมเจอกับซีวันน่าตอนนี้นะเก็บซีวันน่ามาได้นะเพื่อนๆเลือดเขาเหลือน้อยด้วยนะเพื่อนๆจอเฮดแม่งห้าวจัดเพื่อนๆไปเอา buff แดงเขานะ แล้วก็โดนเขาเก็บไปเลือดหยดแรกนะเพื่อนๆ โอเคเราก็พยายาม อยู่เลนเราให้ได้มากที่สุดนะเพื่อนๆนะเราอย่าเพิ่งไปไหนฮะ ตอนนี้กูซิออนเขาเฝ้าเลนเขาอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวเราก็เดินเป็นเลนเราเลยครับผม กระโดดครับผมกด creep ไปก่อนนะเคลียร์ creep ไปเรื่อยๆนะ ออกให้ได้ก่อนครับผมใบมีดแห่งความสิ้นหวังนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะผมว่าเราออกได้แล้วเราจะโหดหรือเปล่านะเพื่อนๆนะ โอเคเราก็ฟาร์มเราก็เคลียร์ creep ฟาร์มเคลียร์ creep ไปก่อนนะอยู่อะไรวะ อูซิออนเหรอกด ulti มาอย่างนี้เรียบร้อยครับผมติด slow ด้วยปุ๊บเรียบร้อยครับผมเก็บอูซิออนมาได้นะเพื่อนๆนะสกอร์ผมตอนนี้ก็2-0ถือว่าโอเคเลยนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเราเดินไปเลนกลางกันก่อนนะเพื่อนๆเห็นน่าจะมีประเด็นนั้นนะมีประเด็นกันจริงๆด้วยเพื่อนๆนะ เดี๋ยวแอบอยู่ในป่ากันนะเพื่อนๆแอบ ลาซิลอสมาเพื่อนๆกระโดดพวกหมก skill 2ครับกระโดดหนีไปเลยนะ โอเคเราก็ฟาร์มกันไปก่อนกูซิออนก็มาลาซิออสก็อยู่นะเพื่อนๆนะ กระโดดหนีไปก่อนดีกว่าไม่ไหวจริงๆนะเพื่อนๆ โอเคครับประมาณนี้เพื่อนๆการเล่น offlane นะเราก็อย่าไปห้าวเกินไปนะ รอให้มีของแล้วค่อยไปสโลว์ไป หวดกับใครก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะ เราก็ฟาร์มกันไปก่อนฮะฟาร์มหาของฮะ ยูเรนัสกด ulti ทิ้งครับผมกด skill 2ครับผมกด skill 1กด ulti ปุ๊บเรียบร้อยฮะเก็บ ยูเรนัสมาได้นะครับตอนนี้โดนลุมเพื่อนๆไม่ไหวว่ะ4ตัวนะเพื่อนๆนะกระโดดหนีไหม <laughs> ไม่ไหวจริงๆนะ จังหวะเมื่อกี้มันไม่ไหวจริงๆเพื่อนๆเยอะจัดนะฮะ เราก็ไปช่วยเพื่อนก่อนนะตอนนี้ มีประเด็นกันอีกแล้วนะเพื่อนๆเดี๋ยวแอบอ้อมเขาเรียกอ้อมไปนะ เดี๋ยวล่อก่อนนะ กด ulti ทิ้งไว้แล้วกระโดด skill 1เข้าไป skill 2ตามครับผมแล้วก็กด ulti เลยไหมกด ulti ครับผมเก็บกูซิออนมาได้นะเพื่อนๆนะถือว่าจังหวะนี้ถือว่าดีเลยนะ เพื่อนๆเข้ากันดีบวกกันดีมากๆเลยนะครับผมก็เน้นอยู่เลนไปก่อนนะตอนนี้พยายามตีป้อมเขาให้แตกก่อนนะฮะตอนนี้ผมก็อยู่กับเจอกับซิวันน่านะ โอเคครับผมนะเรามาดูกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงครับผมการเล่นอลูการ์ด offlane นะฮะ ตอนนี้สกอร์ผมก็ 3-1-0 นะครับผม แอบกันไว้ก่อนนะอยู่แถวๆนี้กันไม่ก่อนนะเพื่อนๆอย่าใจร้อนนะผมการเล่น offlane นะมันเกิดยากนะฮะการเล่นอลูการ์ด offlane นะ ถ้าเกิดนี่แบบบอกเลยว่าจำหนับมากๆเลยนะเพื่อนๆเราก็อยู่แถวๆนี้ไปก่อนครับผมวนเวียนอยู่แต่ในเลนเรานะฮะ ลักป้อมไปก่อนอะไรประมาณนี้นะ เรามาดูกันนะผมว่ามันจะโหดจำหนับขนาดไหนอลูการ์ดนะฮะตอนนี้กูซีออนกับไอ้นี่ก็อยู่นะกด ulti ทิ้งครับผมกด skill 2ครับผม 2-1เอาไหววะล่ะมาสิครับผมมาสิครับเก็บซิวันน่ามาได้ครับเหลือกูซีออนครับผมดู 2-1 ยังไม่ไหวนะเพื่อนๆนะ ไม่เอาดีกว่าเพื่อนๆป้อมตีแรงจัดนะฮะ 2-1 ยังเอาอลูการ์ดเกือบไม่ลงอ่ะเพื่อนๆดู แรงขนาดไหนอะครับผมการเล่น offlane นะฮะ ถ้าเกิดนี่บอกเลยว่า สุดๆอะอลูการ์ดอะสามารถยืนบวกได้สบายๆเลยนะครับผม กูไอ้นี่อยู่ในนั้นนะปุ๊บกด skill 2ปุ๊บเรียบร้อยครับผมจอเฮดเก็บไปได้นะเพื่อนๆนะ กูซิออนมันมาว่ะเพื่อนๆเราอยู่ในป่าอยู่แถวๆนี้ไปก่อนนะครับผม ตอนนี้เพื่อนเราก็คอยโซโล่คอยไอ้นี่แล้วนะ เดินออกอุ้ยซิวาน่าครับผมมาสิครับเก็บซิวาน่ามาได้กระโดดเข้าไปอีกทีครับผมโอ้โหกูซิออนหนีกลับบ้านไปเลยนะเก็บหนีอยู่ในป้อมมาเลยนะเพื่อนๆนะไม่กล้าออกมาโดนแน่นอนนะครับผม โอเคฮะเราก็วนเวียนอยู่ในนี้ครับผมพยายามมาป้อมเขาให้ได้ก่อนนะ ครับผมฟาร์มไปก่อนครับผมเคลียร์ creep ไปก่อนนะดันป้อมดันอะไรให้ได้ก่อนนะ โอเคมีคนกด555ให้ดูนะฮะ อุ้ยจอเฮดพุ่งไปอย่างงี้กระโดดอย่างงี้มาสิผมมาสิครับผมมาสิครับผมอูซิออนหนีเรียบร้อยเก็บอูซิออนมาได้นะเพื่อนๆแล้วก็แหลกด้วยนะผม โอเคครับผมเดี๋ยวกลับบ้านก่อนดีกว่าไหมไม่กลับดีกว่าเดี๋ยวฟาร์มกันก่อนดีกว่ากวนตีครับผมเพื่อเอาเลือดอะไรเงี้ยไม่ต้องกลับบ้านนะ โอเคครับผมฟาร์มกันไปก่อนนะตอนนี้เราเกิดแน่นอนแล้วผมอาลูกัสน่าจะเกิดแล้วนะเกมนี้ สกอร์ทีมก็ถือว่าสุดยอดด้วยครับผมถือว่าห่างกันอยู่นะฮะ โอเคครับผมฟาร์มกันไปก่อนนะครับ ผมก็จะเริ่มโซโล่แล้วนะเพื่อนๆนะไปโซโล่กับเพื่อนแล้วนะครับผม ซิวันน่ากระโดดเพิ่ม skill 2เรียบร้อยครับผมเก็บซิวันน่ามาได้นะจังหวะนี้ถือว่าสวยเลยนะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราต้องแบบไอ้นี่แล้วครับผมต้องโซโล่แล้วนะฮะ อลูการ์ดน่าจะเกิดแล้วออกของชิ้นเดียวถือว่าโหดแล้วนะตอนนี้นะฮะ ออกรองเท้าก็ได้แล้วครับผมเดี๋ยวเราผมก็จะออกไอ้นี่นะครับผมอะไรวะ สงครามไร้สิ้นสุดนะเพื่อนๆนะ โอเคฮะ ตรงนี้ไม่มีประเด็นนะเดี๋ยวเราไปเอาป้อมกันก่อนเลยเดี๋ยวเพื่อนๆที่ป้อมซิวาน่ากระโดดมากระโดดหนีครับผมถ้าโดนไปนี่จบเลยส่งสติกเกอร์โชว์ไปด้วยนะ แอบอยู่ในป่านะฮะแอบอยู่ในป่าไปก่อน เคลียร์ creep ครับผมเคลียร์ creep ดัน creep ไปเรื่อยๆฮะ ถ้า1-1กับซิวาน่าตอนนี้ไหวนะเพื่อนๆนะผมเก็บได้นะแต่ผมไม่เสี่ยงดีกว่ากลัว ตัวอื่นมันมานะครับผมตัวกลัวฮีโร่ตัวอื่นมันมานะฮะ พยายามเล่นรัดกุมไว้ครับผม ตอนนี้ผมกำลังเดินโซโล่แล้วฮะมาสิครับมาสิครับผมยูเรนัสโดนผมเก็บไปนะเพื่อนๆนะ เลเลี่ยเลเลี่ยกระโดดแม่งผลักผมออกมาอีกไม่ได้นะเพื่อนๆนะ โอเคฮะตอนนี้ผมพยายามเดินโซโล่แล้วนะเพื่อนๆนะมาเลนกลางนะ เคลียร์ creep ก่อนนะครับผมตอนนี้ผมปล่อยเลนนะโดนตัวอะไรวะนะ ซิวันน่านะมันจะทันบ่วะเพื่อนๆเดี๋ยวพยายาม ไปป้องกันป้อมก่อนนะตอนนี้ โอ้ทันวะคิดว่าไม่ทันแล้วคิดว่าป้อมจะแตกแล้วนะเพื่อนๆ โอเคครับผมเคลียร์ creep ก่อนเคลียร์เลนเคลียร์อะไรให้ได้ครับผมพยายามดู ลูกเกมนะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับผมพยายามดูแผนที่ไว้นะเพื่อนๆนะว่า เราทิ้งเลนเนี่ย ฮีโร่ตัวอื่นมันไอ้นี่ไหมมีประเด็นก่อนนะกด ulti เข้าไปก่อนผมกด skill 2เข้าไปกด skill 1พวกผมไหวไหมไหวมาสิมาสิครับผมโอ้โหสุดยอดเก็บซิวันน่ามาได้อีกแล้วนะผม เกมนี้ถือว่ามันจริงๆครับผมเมื่อกี้เห็นไหมจังหวะผมบวกเนี่ยเลือดผมไม่ลดเลยนะเพื่อนๆนะ ทีมเขามันไม่มีตัว stun ด้วยนะก็เลยเล่นง่ายหน่อยนะ โอเคครับผมเอาป้อมกลางกันเลยดีกว่านะฮะ อาเซลอสมาดิกระโดด skill 1มาดิเกือบโดนไปแค่กดกระโดด skill 1นี่เลือดเกือบหมดเห็นไหมเหลือครึ่งหนึ่งอะเพื่อนๆคิดว่ามันแรงมั้ยล่ะแรงขนาดไหนอะ แนะนำเลยผมการเล่น offlane นะฮะเดี๋ยวเพิ่งก่อนแนะนำขอเอายูเรนัสก่อนมาสิครับมายูเรนัสอ่ะยูเรนัสอ่ะกด ulti ทิ้งไม่ได้มาดิ ตามไปโอเคผมหายาก็เก็บยูเรนัสไปนะเพื่อนๆนะเราก็ฟาร์มกันไปก่อนเลยนะ โอเคครับผมเดี๋ยวให้ฮายาเอา buff แดงไปดีกว่านะ มาครับผมเดินนะครับผมตอนนี้ผมเดินสโลว์แล้วครับ ผมได้ไอ้นี่แล้วนะเพื่อนๆนะ อะไรวะสงครามเล่นที่สุดนะตอนนี้เจอกับอูซิออนนะซิวันน่ากระโดดมาแบบนี้ครับผมไม่มี ulti ด้วยเลยเดี๋ยวเดินวนไปก่อน มากด ulti ครับผมมา skill 1 skill 2ตามกด ulti ปุ๊บเรียบร้อยครับผมจอเฮดเก็บไปได้นะเพื่อนเพื่อนจังหวะนี้ แอบอยู่ในป่าก่อนเลือดเราเหลือน้อยโอเคครับผมไม่มีประเด็นฮะฟาร์มต่อไปนะ โอเคครับการเล่นอลูการ์ดประมาณนี้ครับ offlane นะครับผมเอาเต่าเลยดีกว่าเปิดเต่าตัวแรกเลยฮะ ตัวแรกหรือตัวที่2ก็ไม่รู้นะน่าจะตัวที่2นะเพื่อนๆ โอเคครับผมเปิดเต่าเราไม่รู้เราจะได้เต่าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพื่อนๆพามกันไปก่อนเอาเต่าไปก่อนนะ โอเคครับผมกด ulti ครับผม ปุ้มไม่ยังไม่แตกได้แล้วผมเต่า ไปครับผมไปเดินสโลกับเพื่อนต่อเลยนะเพื่อนๆนะ ลาเซลอดอ่ะมาสิลาเซลอดอ่ะลาเซลอดอ่ะโอ้ยเยอะเกินนะเดี๋ยวเราถอยก่อนนะเพื่อนๆนะ โอเคเราฟาร์มกันไปก่อนตอนนี้นะฮะ โอเคเล่นไปเรื่อยๆครับผมพยายามเดินบ่อยๆฮะเดินฟาร์มเดินโซโล่เดินอะไรแบบนี้บ่อยๆถ้าของเรามีนะครับผมอูซิออนยังไม่กล้าเอา buff เลยเห็นไหม โอเคเราเอา buff แดงของเขาเลยตัด buff ของเขานะฮะ โอเคครับผม แอบอยู่ในป่าก่อนนะเพื่อนๆนะ เข้าเลยไหมกระโดด skill 1เข้าไป skill 2ตามผมกด ulti ปุ๊บเรียบร้อยครับผมเก็บมา3 kill ครับ combo ทีเดียวได้มา3 kill เลยนะเพื่อนๆนะ ขาป้อมมาเพื่อนๆนะเจอยูเรนัสนะมาสิครับยูเรนัสจะได้บ้าคลั่งหรือเปล่านะฮะ จะได้ไหมไม่ได้ครับมียะเก็บไปนะเพื่อนๆนะมียะใจดำเกินนะฮะ เกมนี้น่าจะจบแล้วนะเพื่อนๆนะถ้าไม่มีประเด็นอะไรจบแน่นอนนะครับผม เอาป้อมก่อนเลยครับผมโอ้ป้อมฝั่งข้างฝั่งเขาแตกไปเยอะแล้วนะเพื่อนๆนะ ตอนนี้ก็เหลือป้อมใหญ่แล้วนะเพื่อนๆเดินออยู่แถวๆนี้นะผม เดินวนเวียนเลือดผมน้อยไม่กล้าไปบวกไว้ตอนนี้ โอเคครับผมเดี๋ยวรอจบเลยดีกว่าคนตีทิ้งไว้กด skill 1เข้าไปครับผมมาสิครับมาสิครับผมมาสิครับซิวาน่าเหรอผมไม่ได้เก็บใครเลยวะ มียะเก็บไปนะ2 kill นะเพื่อนๆนะผมเลือดเหลือน้อยจัดแต่เพื่อนๆโอเคครับผมจบแล้วครับผมถือว่าสุดยอดนะการเล่น offlane นะเพื่อนๆนะ ถ้าเพื่อนๆชอบการเล่น offlane ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมเราเจอกันใหม่นะครับผมคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ